อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อิสมีมุฮัมมัดนูรุดดีนบินยะฮยาบินฮะซัลบินอะห์มัด อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาวัลมุรสลีน นบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอ์ วันนี้มาฟื้นฟูความหมายอัลกุรอานซูเราะห์ซูเราะห์อัลกาฟิรูน มีหกอายะห์ซูเราะห์อัลกาฟิรูน เป็นบัญญัติมักกียะห์มีหกอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลกาฟิรูน ซูเราะห์อัลกาฟิรูน เป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่ให้ความเป็นเอกภาพแด่อัลลอฮ์และพ้นจากการตั้งภาคีและการลงทางลงหลงทาง พวกมุชริกีนได้เรียกร้องท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปสู่การทำสัญญาทรงสงบศึก และเรียกร้องท่านให้สักการะบูชาบรรดาพระเจ้าของพวกเขาเป็นเวลาหนึ่งปี และพวกเขาจะเคารพภักดีพระเจ้าของท่านเป็นเวลาหนึ่งปีเช่นกัน ดังนั้น ดังนั้นซูเราะห์จึงถูกประทานลงมาเป็นการตัดความหวังและความโลภของพวกกุฟฟาร์และการขีขาดชี้ขาด
ชี้ขาด
ชี้ขาดตัดสินข้อขัดแย้ง
แย้ง
แย้งระหว่างบรรดาผู้ศรัทธากับพวกบูชาเจตและรูปปั้น
เออ
เจวิต และรูปปั้น อีกทั้งปีอีกทั้งเป็นการตอบโต้ แก่พวกกุฟฟาร์ต่อการ นึกคิดที่น่าสัง น่าสังเวชทั้งในปัจจุบันและและอดีต บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลยาอัยยุฮัลกาฟิรูน จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด ว่าโอ้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเอ๋ย ลาอาบุดุมาตะบุดูน ฉันจะไม่เคารพภักขี ภัก คี ภักดีสิ่งที่พวกท่านเคารพภักขีภักดีอยู่ วะลาอันตุมอาบิดูนะมาอาบุด และพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี วะลาอันวะลาอานะอาบิดุมมาอาบัตตุมและฉันก็มิใช่เป็นผู้เคารพ ภักดีสิ่งที่พวกท่านเคารพภักดี วะลาอันตุมอาบิดูนะมาอาบุด และพวกท่านมิใช่เป็นผู้เคารพ ภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี ลากุมดีนุกุมวะลี